อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว มาดูกันมาดูกันโอ้โหเขียวแรง
การที่ แบบอ่ะ โอ้ย หลุด
โอ๊ย
ปักเริ่มป้ายแดงแคนาดาค่ะ ตัวเล็กไป
ช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะ
ช้านิดนึงนะคะ ถ้างานปักเลื่อมจะแบบ
ตาก็มองไม่เห็นเห็นไหม
ต้องค่อยๆหยิบ
ลูกค้าไปให้ตามองเห็นหรอก เป๊ะปังอ่ะลูกค้านี่
ต้องใจเย็นๆอ่ะแก
มันเกี่ยวกับนี้ มีดำมันเกี่ยวกับชู ไม่รู้ออกมา
แกะ ต้องค่อยๆแบบ
อุ้ยสวยลูกค้า
ค่อยๆแกะ
ค่อยๆแกะนะลูกค้ามันติด
นี่คืออะไร
เอวยืดกางเกงเอวยืดผู้ชายอยู่ไหนอะ
สวยมากเลยลูกค้า
มันอยู่ในกองแบบเอยืดเมื่อกี้คือเอาออกมาใช่ไหม
เป๊ะปังมาก
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ
คือเอาออกมาใช่ไหม
ใช่ต้องเอาออกมาตอนนี้มินิเดรสค่ะ มินิเดรสแบบเรือแบบแซ่บๆ
ลูกค้าเนี่ยกระโปรงก็มี ดึงแรงไม่ได้นะลูกค้านะช้าหน่อยเด้อ มินิมินินี่สวยมากลูกค้า
เกาะค่ะ
นี่คือเกาะตา เกาะอกนะไม่ใช่เกาะตานะ ไปห้อยด้วย อุ้ยลูกค้าแบบ
ใส่แซบค่ะ
มุกเขาเหลืออยู่เต็มเลยนะเรื่องเขาอะ
ใส่แซบค่ะ
นี่ลูกค้าใส่แล้วแซ่บถึงสวง
อ่าแซบอีกแล้ว
สะพายแว่งลูกค้า ปัดไหลนะเหลือแขนข้างเดียวนะ
อันนี้มาแบบแซบเข็ดฟันเลย
อืมนี่สวยลูกค้า ติดนิดนึงนะ นี่ลูกค้า ช้าหน่อยนะทำเร็วไม่ได้เนาะ
สีสวยนะลูกค้าอันเนี้ย
เนี่ยลูกค้า
เอ้ยนางสวยนะ นางแซบอยู่นะ
อุ้ยลูกค้าสภาพดีมากเลย ตอบเนี้ย เลื่อมแบบอยู่เต็มเลยอ่ะลูกค้าไม่ค่อยร่วงไม่ค่อยหล่นเลยนะ
ต้องถอยเข้ามาใกล้ๆลูกค้า
นี่
ลูกค้าเห็นชัดๆ
นี่สภาพใหม่เลยอะลูกค้า
อันนี้นะบอกตรงๆว่าไม่ค่อยร่วง
วันนี้สภาพใหม่เลยลูกค้า
อืม
มันไม่ค่อยร่วงอะลูกค้าดู
ปกติจะเจอแบบร่วงแบบร่วงร่วงกริงกรุยกลาย
นี่ไม่ร่วงเลยลูกค้า
แล้วหนูจะบอกว่า ราคาถูกด้วยดูสวยมาก
มีเกาะนะลูกค้ามีเต่าเต้าด้วยมีเต่าด้วย
ประคองเต้า สีเขียวสวยมาก สีเขียวป้ายห้อยสวยมาก ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ สีแบบเขียวเปลือกแมงครับ
นี่นะกระปุกแน่นะ
โอ้ ตัวเดียวเลย
พวกว่า
ว่ามาเลย
เออ ว่าไม่ธรรมดานะเนาะ โอ้ตัวนี้สวยมากลูกค้าดู ลูกค้า สวยมากเป๊ะเป๊ะเวอร์เลย
ต้องย่อหน่อย ตั้งกล้องส่งสูงหน่อยลูกค้า ลูกค้าจะได้เห็นชัดๆ
ปักเลื่อมที่คอนะลูกค้านะ
นี้มาสายแบบใส่ได้จริง
เนี่ยลูกค้า
ไปเที่ยวกลางคืนได้ปาร์ตี้ได้ เออแซ่บไหม
อืม
แต่ถือว่าสภาพสวยมากลูกค้า เรื่องเขาไม่ค่อยเสียหายนะ ราคาแบบเบามากเลย ราคาเจ็ดพันเองนะคะกระสอบ
สวัสดีค่ะนุชนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณเอ๋ยจากอายิโนโมโตะ
เนี่ยเจ็ดพันบาทส่งฟรีนะจ๊ะลูกนี้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเอ๋ยจะมาพูดถึงโครงการเพื่อความยั่งยืนของ
ถ้ารับวันนี้ส่งวันนี้เลยนะลูกค้านะ
ปักเลื่อมรุ่นนี้ราคาแบบย่อมเยานะคะ จับต้องได้เจ็ดพันเองนะลูกค้าดูดิ ผ้าใหม่
อย่าดึงนะ
อันนี้เป็นปล้องนะคะ เป็นปล้องใหญ่ เป็นเลื่อมปล้องใหญ่
สวยจังเลยตัวนี้ชอบมาก ลูกค้า สวยจริงลูกค้าดู
อันนี้แบบพื้น พื้นดำแต่เป็นเลื่อมสีเขียว เก๋อะ
โอ้ดูคอนะลูกค้าเนี่ยนะไม่ธรรมดานะลูกค้าดู มองธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะมีเรื่องทุกตัวทุกเม็ด
ไม่หลุดเลย สวยมาก
สภาพดีมากลูกค้า โอ้อันนี้ โอ้ดูนี่สิเพื่อน
อืม
เหลือเต็มผืนเลยลูกค้า
แขนยาวตัวนี้ ปาร์ตี้ได้นะลูกค้านะ ตัวนี้ twenty one คือหนูจะบอก ว่า
ป้ายห้อยนะลูกค้านะ
ตัวเนี้ยคือสภาพดีลูกค้าแล้ว
สภาพดีมากเลยลูกเนี้ยลูกค้าสภาพดีมาก
แบรนด์ออกดีราคาแบบเบามากเจ็ดพันราคาเบามากนะคะ
เนี่ย
ตัวนี้ twenty one ของคอ
แบบมันไม่หลุดลูกค้าปกติมันจะร่วงนะ
ใช่ปกติมันจะมีร่วงมีเสียหายค่ะ
ใช่
ตัวนี้จะสบายสบายเลย
แต่ดูแล้วนี่ดูแล้วมันแบบเต็มอ่ะลูกค้าดึงขึ้นมาอย่างนี้นะ
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนได้นะ
ปกติจะรู้เลยเวลาเรายกขึ้นมามันจะติดนะ
F กระสอบนี้ F เอง
แต่นี้ลูกค้าดู
เงาแวบวับวับ
จับขึ้นมามันไม่ค่อยติดอ่ะน้อยมาก
เนี่ยลูกค้าสวย อันนี้คือลักษณะเหมือนเหมือนลูกค้าใส่ได้จริง ๆ เลย เนี่ยค่ะ ใส่เล่นชายทะลงชายทะเลได้
อืม ตายแล้ว
ยาย
สีเขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์ลูกค้า
สวยมากเหลือแบบ
ทรงเอ
ตรง A B C แบบปะ
สวยมากข้างหลังเป็นแบบเปิดเว้า อันนี้น่าจะแบรนด์เหมือนกัน
ใช่
สวยมาก เจ็ดพันค่ะลูกนี้
เจ็ดพันเองลูกค้าส่งฟรีนะนี่
อันนี้แถมมาผ้าพันคอ
ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะลูกค้านะดูนะ
สอบนี้เหมือนจะเน้น เน้นเป็นมินิเหมือนกันนะมินิออกเยอะ เนี่ยลูกค้า mini dress เยอะออกเยอะมาก
นี่ลูกค้าแบบเขาเรียกอะไรนะ
คล้องคอเหรอ
สบายแรงลูกค้าใส่แล้วแบบยืดได้อะลูกค้ายืดยืด
อ๋อสะพาย อันนี้เกาะอกลูกค้า mini dress อีกแล้ว จะเน้นเป็น mini dress นะถ้าลูกค้าทำ
ลูกค้าสวย โอ้โหบน โอ้โหเริ่มสวยมากลูกค้า
ต้องค่อยๆแกะ เนี่ยแต่หนูว่าถือว่าสภาพแบบว่า สภาพดีมาก ตัวนี้ไม่ใช่กีก้าค่ะ ตัวนี้เป็น
โอ้โห
ตัวนี้เป็นป้ายแดงค่ะลูกค้า
ลูกค้าดูตัวนี้
จะออก mini dress ซะเยอะนะคะ
สวยมาก
แต่คือสภาพ สภาพคือไม่หลุดเลยอ่ะพี่
สวยเนาะ
หนูถือว่า เอ เลยนะ สภาพกระสอบอย่างนี้นะคะ เอ เพียงแต่ว่าไม่ไม่ค่อยติดยาวเท่าไหร่
ไว้ห้อยนะลูกค้าดู
จะติดสั้นแต่สภาพสวยแล้วพี่ขายได้จริงนะ บนแบรนด์ด้วยนะคะ เป็นมิสไตล์แบบ mini dress จะเยอะหน่อย
นี่เขาปักด้านหน้านะลูกค้าเป็นเสื้อคลุมแต่ปัก ปัก
เนี่ย เป็นสไตล์ mini dress จะเยอะหน่อย เนี่ยค่ะ
ติชชิ่งติชชิ่ง
ตา เนี่ยเป็นป้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูกค้าสวยเนาะ สวยไหม สวยมาก เดรสยาวรุ่นไหนอะคะ เนี่ยลูกค้าสวยมากคือสภาพแบบเต็มเลยอะ นี่มันหนูไม่เห็นมันจะหลุดตรงไหนเลยเนี่ย นี่ข้างหน้า สวยมาก สวยมากนะพี่ถือว่าสภาพสวยมากเลย
ป้ายห้อยลูกค้าปักหมดเลยนะ เนี่ยลูกค้า ปัก ปักโอ้โหเต็มเลยนะลูกค้านะไม่หลุดเลยนะ มีไม่มีหลุดเลยลูกค้า
ใส่ได้แบบสบายๆอันนี้คือแบบใช้ได้จริง
สวยสวย ผ้าพันคอนะเนี่ย
อันนี้ยาว อันไหน นี่พวกนี้ สวย อืม เลื่อม
สวยสวย
เป็นแบบอย่างเงี้ยลูกค้าสวยมากสภาพดี สวยนะ สวยนะ สวยนะ
นี่ปักนะลูกค้า
ตัวค่ะ
อ๋อนี่ปักอย่างนี้ลูกค้า อึ๊บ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  เนี่ยปักนะลูกค้า
อันนี้เป็นแบบ ซี ทู ซี ทู
นี่แบบเกาะนะ
อันนี้เดทยาว
สวยสวย ผ่าเลยคุณ
เดทยาวผ่าอย่างนี้
อืม ช้าหน่อยนะลูกค้านะเพราะมันติดนะ เดี๋ยวมันจะติดนี่ลูกค้าสวย นี่สม็อกเอล
เลื่อมมากเลื่อมน้อยนะ
มีหมดลูกค้าดู
หนูว่ามันไม่ค่อยหลุดนะ
ใช่เหลือเต็มเลยลูก เนี่ยลูกค้า
นี่ ซี เค ลูกค้า ซี เค ป้ายห้อยมันจะมีปนแบรนด์บ้างนะ เนี่ยแล้วคือเต็มเลย แทบจะไม่หลุดเลยอะเต็มเลย อืม เกรดสวยตัวนี้ของ ซี เค นะลูกค้าขายได้ราคาด้วย
นี่ลูกค้า
เสื้อ มันก็จะเป็นแบบเบาๆปนๆคลุมๆ
เนี่ยลูกค้าดูปัก ใช้เดียวนะ
เรส
อ่า อ่าอ้าวแย่งกันเอ้ยปักหมด
อ้าว นี่ นี่ออกงานได้เหมือนกัน เฮ้ยใส่ยังไงวะยาย
โอ้ยนี่สวยลูกค้าปักแบบ
นี่ใส่ยังไงไม่แน่ใจ
ปักมากปักน้อยนะลูกค้านะมีหมดเลย
ใส่ยังไงวะ
นี่ลูกค้าเป็นแบบเสื้อคลุมปักสวย
นี่ใส่ยังไงอะอ่าใส่ยังไง
นั่นแหละ
เอออ่ะ
นี่ก็ปักนะลูกค้านะปักมากปักน้อยปักหมด นี่ลูกค้า ปัก
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะป้ายอยู่ไหนลูกป้ายอยู่ไหน
ประมาณเดี๋ยวหนูนับให้พี่เดี๋ยวหนูนับให้
ป้ายอยู่ไหน
ข้างล่างก็เป็นเสื้อประมาณร้อยยี่สิบตัวตัวนี้เจ็ดพันซื้อสองลดอีกห้าร้อยนะป้ายอยู่ไหนคะ โอเคใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะเจ็ดพันค่ะขอบคุณค่ะ
นี่สวยสวย